อาชีพรับจ้างขับรถครับอายุ 36 ปี แน่นหน้าอกเหนื่อยง่าย คุยอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็จะเหนื่อยอ่ะเหนื่อยแบบแน่นๆหงุดหงิดง่ายนิดนึงมีอาการมึนๆหัวหน่อยแล้วก็เจ็บชายโครงด้านขวาก็เลยไปหาหมอตรวจหมอก็เลยตรวจมาเบาหวานมัน300กว่าเบาหวานเนี่ยมันเกิดจากตับมันหลั่งสารอินซูลินน้อยลงเกิดจากเราใช้ชีวิตอะแหละกินเหล้ากินอะไรด้วยหมอก็บอกว่ามันไม่มีให้เราดูแลแบบควบคุมอาหารอะไรเงี้ยอย่างคนเป็นตับแข็งให้ออกกำลังกายเพื่อค่าตับมันจะดีขึ้นจิตตกเหมือนกันเพราะมันปวดเราก็ดูว่าถ้าเขาปวดด้านขวาก็จะเกี่ยวกับตับตับอาจจะอักเสบหรือเป็นตับแข็งอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามคุมอาหารเอาอะไรเอาสงสัยก็เลยเปิดไปเจอใน Facebook อ่ะก็ดูใน Facebook เอาที่แรกก็ดูหลายคนนะไม่ใช่ว่าจะซื้อเลยก็ลองดูอาการว่ามันตรงกับเราไหมจะมีอาจารย์เป็นอิสลามอยู่คนที่เป็นอาจารย์สอนพละน่ะผมดูจากเคสอาจารย์สอนพละเนี่ยก็ลองตัดสินใจสั่งเริ่มต้นกล่องเดียวครับผมกินเช้าเย็นนะกินไปได้สัก 2-3 วันก็เหนื่อยน้อยลงแน่นน้อยลงพอ2 อาทิตย์ปวดด้านขวาก็น้อยลงคือมันกินแล้วแบบมันหายใจอิ่มมันนอนหลับสบายขึ้นดีกว่าเดิมอันนี้พูดจริงๆนะกล่องแรกเลยผมสั่งมากล่องเดียวดีขึ้นผมก็เลยสั่งมาใหม่สั่งรู้สึกจะสั่งมาอีก 2-3 กล่องช่วงแรกไปตรวจก็ค่าก็ดีขึ้นหมอก็บอกคุมอาหารคุมอะไรอย่างเงี้ยก็ดีหมอก็ไม่จ่ายยาแล้วความดันไตค่าไตอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้นผมไม่ได้ไปเอายาหมอ3 เดือนกว่าแล้วมีคนที่ผมวิ่งรถอยู่หน้าโรงพยาบาลผมก็มีลูกค้าที่เขาเป็นเกี่ยวกับโรคตับอาการเขาเยอะแล้วอ่ะคือหมอก็บอกว่ามันจะมีอาการถึงขนาดตับแข็งแล้วอ่ะเราก็เลยแนะนำว่าพี่ลองไป search ดูว่าลิพลัสอ่ะผมก็ซื้อกินอาการมันดีขึ้น